คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทรายจรดฟ้าซะฮาราสู่หิมาลัยค่ะ สารพันความรู้จากเอเชียใต้ เอเชียกลาง ตะวันออกกลาง และแอฟริกานะคะ วันนี้ดิฉันประดับพรวงปัญญารับหน้าที่พิธีกรค่ะ วันนี้เนี่ยเรามีแขกพิเศษ ที่มาจากอ่า import มาจากเอเชียเอเชียใต้ดีกว่า ขอแนะนำให้กับอ่าพี่ยะยาวงกัญญานักการทูตชำนาญการจากเอเชียใต้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวรบกวนพี่แนะนำตัวอีกรอบดีกว่าค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณน้องหยกนะครับก็เอ่อพี่ชื่อพิยายาวงกัญญานะครับปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งเป็นนักการทูตชำนาญการเอ่อกรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกานะครับตอนนี้ประเทศที่พี่รับผิดชอบก็จะเอ่อมีทั้งหมดสี่ประเทศนะครับน้องหยกก็จะมีเอ่ออัฟกานิสถานปากีสถานศรีลังกาแล้วก็มาลดีฟนะครับ
อืม อืมอันนี้เนี่ยวันนี้ขอเรียกสั้นๆว่าพี่ยายาละกันเพื่อเป็นความเป็นกันเองนะคะได้
ได้เลยครับ
โอเค ได้เห็นเห็น background ด้านหลังพี่ยายาอันนี้คือที่ไหนคะเนี่ย
ข้างหลังเนี่ยนะครับก็คือสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงอิสลามบัดนะครับอยู่ที่ปากีสถานนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสถานเอกอัครราชทูตที่มีขนาดใหญ่นะครับพื้นที่เนี่ยประมาณแปดไร่เลยนะครับน้องหยก
อืม โอ้ยใหญ่มาก
คือข้างในเนี่ยก็ บรรยากาศจะคล้ายๆกับรีสอร์ทเลยนะฮะถ้าเราดูในรูปนะครับแล้วก็ของอาสำนักงานของเราเนี่ยนอกจากที่เรามีอิสลามบัดแล้วเนี่ยเรายังมีอยู่ที่อ่าเมืองการาจีนะครับเรามีสถานกงสุลใหญ่อยู่ที่เมืองการาจี
อืม
เอ่อตัวพี่เองเนี่ยเคยไปประจำการที่อิสลามบัด ก็คือที่อันนี้ก็คือออฟฟิศที่พี่เคยอยู่นะครับพี่ก็ใช้
สวยมากสวยมากถ้าถ้าหยกประโยคคนอยากอยากตื่นไปทำงานทุกวัน
สวยมาก ใช่ครับก็ข้างในก็จะมีอาคารสำนักงานมีทำเนียบของท่านทูตนะครับแล้วก็มีศาลามีห้องประชุมแล้วก็มีเอ่อห้องทำงานห้องอ่าสนามกีฬาเราก็มีนะครับเป็นสนามฟุตบอล
อืม สนามฟุตบอล
ย่อนย่อมๆอะนะครับเราก็ใช้พื้นที่ตรงนี้นะทำกิจกรรมได้หลากหลายนอกจากเอ่อเป็นกิจกรรมที่คนมาติดต่อเรื่องทำวีซ่าทำพาสปอร์ตหรือว่าเอ่อมาเราก็มีกิจกรรมพบปะคนไทยนักเรียนไทยอยู่เป็นระยะระยะเราเราใช้สถานที่เนี้ยฮะก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับที่เรามีสำนักงานแล้วก็มีความเพียบพร้อมขนาดนี้ครับน้องหยก
อืม อืม เมื่อสักครู่พี่บอกว่ามีสถานกงสุลใหญ่ที่การาจีด้วยใช่ไหมคะแล้วสถานทูตกับสถานกงสุลใหญ่นี่ทำหน้าที่ต่างกันไหมคะพี่ยายา
อืม อาอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ โดยปกตินะครับอ่า อ่าสถานทูตเนี่ยครับจะอยู่ที่เมืองเมืองหลวงเท่านั้น แต่ว่าสถานกงสุลใหญ่เนี่ยเราจะมีตามเมืองที่เป็นเมืองที่มีอ่าขนาดเศรษฐกิจขนาดใหญ่หรือว่าเป็นเมืองที่มีคนไทยอยู่ปริมาณมาก
อืม อืม อืม
พี่ยกตัวอย่างอย่างเช่นอ่า อย่างในออสเตรเลียนะครับเรามีสถานเอกอัครราชทูตที่กรุงแคนเบรานะครับแต่เราก็มีอ่าสถานกงสุลใหญ่ที่นครซิดนีย์นะครับที่การาจีที่ที่ปากีสถานเนี่ยก็เช่นเดียวกัน
อืม อ่าฮะ อืม
เรามีสถานเอกอัครราชทูตที่กรุงอิสลามบัดและเราก็มี สถานกงสุลใหญ่ที่เมืองการาจีแล้วก็หลายๆเมืองนะครับถ้าถ้าเราดูเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะมีสถานกงสุลใหญ่หลากหลายนะครับส่วนเรื่องของหน้าที่หลักๆเนี่ยครับถ้าเกิดเป็นสถานทูตเนี่ยเราจะเน้นภารกิจทางด้านการเมือง
อืม อืม อืม
วัฒนธรรมสังคมภาพกว้างๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสถานกงสุลใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยก็ก็จะเน้นไปทางเรื่องของกงสุลการดูแลคนไทยชุมชนไทยกิจกรรมวัฒนธรรมนะครับอาจจะมีมิติทางด้านเศรษฐกิจแต่ว่า ถ้าเป็นมิติทางด้านการเมืองเนี่ยแทบจะแทบจะไม่ไม่ค่อยมีครับจะเป็นทางสถานทูตมากกว่าครับน้องหยก
จะเป็นทางสถานทูตเสียมากกว่าอ๋อเข้าใจแล้วค่ะแล้วนี่อ่าในในปากีสถานเนี่ยมีคนไทยอยู่เยอะไหมคะ
ปากีสถานเนี่ยครับก็ไม่น่าเชื่อนะครับมีอ่ามีนักเรียนไทยอยู่มีนักเรียนไทยแล้วก็คนไทยอยู่ตัวเลขเนี่ยประมาณคร่าวๆหนึ่งพันคนอะนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็มีทั้งนักเรียนแล้วก็
อืม อืม
เอ่อคนไทยที่แต่งงานแล้วก็มีครอบครัวอยู่ที่ปากีสถานนะครับแล้วก็น้องหยกเชื่อไหมครับที่ทางเหนือของปากีสถานเนี่ยเรามีชุมชนอ่าหนึ่งนะครับซึ่งเขาเคยอพยพมาเมืองไทยเป็นร้อยสองร้อยปีเลยนะครับ
อืม ชุมชน
แล้วก็ชุมชนเนี่ยฮะ พี่เคยไปเนี่ยพี่ตกใจมากเพราะว่ายังมีป้ายภาษาไทยอยู่เลย
โอ้ย
แล้วคนเนี่ยบางคนยังพูดภาษาไทยได้อ่าถ้าเราดูในดูในประเทศไทยเนี่ยเราจะเห็นว่าเรามีนักการเมืองเรามีดาราบุคคลที่มีชื่อเสียงเนี่ยหลายๆคนเนี่ยมีเชื้อสายมาจากปากีสถานนะครับพวกเนี้ยนะฮะเขาเคยมาในอดีตเลยครับเป็นร้อยๆปีซึ่งปัจจุบันเนี่ยบางคนก็ยังมีเครือญาติอยู่ที่อ่าบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับก็อยู่ทางตอนเหนือของปากีสถาน
อืม อ๋อ อืม อันอันนี้น่าสนใจมากค่ะเพราะว่าเคยได้ยินมาเพราะเพิ่งเคยได้ยินอะนะคะแล้วก็อ่าสำหรับคนไทยที่ไปอยู่ตรงนั้นนะคะส่วนใหญ่เขาประกอบอาชีพอะไรกันคะนอกจากอ่าอ่าเป็นแต่งงานกับชาวปากีแล้วอาจจะมีการลงทุนหรือว่าส่วนใหญ่เป็นธุรกิจในด้าน
น่าสนใจเออ ครับ ครับ ครับ
อะไรอะคะ
จริงๆการลงทุนก็ไม่ได้มีอ่าบริษัทไทยไปลงทุนมากนะครับอย่างที่พี่ทราบก็คือว่ามี
อืม
มีบริษัท ซี พี นะครับก็ไป อ่าไปทำธุรกิจอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็มีอ่า
อืม
Five Stars นะครับซึ่งก็คือไก่ย่างห้าดาวนั่นเองที่ไปเปิดอยู่ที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 ่ปากีสถานนะครับก็ได้รับอ่าความนิยมอย่างยิ่งเลยนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นการค้าเป็นอ่าเป็นการค้าระหว่างกันที่เป็นอ่าสินนำส่งสินค้าข้าวสารหรือว่าเป็นอ่าผลิตภัณฑ์เคมีภัณฑ์เสื้อผ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆที่ไม่ได้เป็นการลงทุนขนาดใหญ่นะครับเป็นการซื้อมาขายไปมากกว่าแต่ว่าที่น่าสนใจคือคนปากีเนี่ยมาเที่ยวไทยเยอะนะครับอย่างตัวเลขปี
อืม โอ้ย อืม อืม
อ่าล่าสุดเนี่ยก็อยู่ที่สักประมาณห้าหมื่นหกหมื่นคนนะครับที่มาเที่ยวเมืองไทย
โอ้โห สูงมากเลยนะคะอื
ครับ
ม
ก็ได้รับความนิยมมากครับ
อันอันนี้เพิ่งแบบเมื่อกี้ตอนที่แบบเหมือนไป recall เมื่อกี้ก็คือพี่ยายาบอกว่ามีนักเรียนไทยอยู่ด้วยไม่ทราบว่าอ่าภาพรวมนักเรียนนักเรียนไทยในปากีสถานนะคะเป็นยังไงอะคะ
อืม ครับก็ปากีสถานนะครับก็เป็นหนึ่งในประเทศในภูมิภาคเอเชียใต้นะครับที่ปัจจุบันเนี่ยกำลังได้รับความนิยมจากนักศึกษาไทยมุสลิมนะครับก็
อืม
เราทราบกันอยู่ว่าอ่านักศึกษาไทยเนี่ยก็จะไปเรียนที่อียิปต์ไปที่จอร์แดนไปที่อินโดนีเซียนะครับซาอุดิอาระเบียก็มีนะครับแต่ว่าตอนนี้เทรนด์ของการมาเรียนต่อที่ปากีสถานเนี่ยก็มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่างตัวเลขล่าสุดที่ที่ทราบมาก็คือว่าอย่างในกรุงอิสลามบัดเองเนี่ยมีนักเรียนไทยอยู่ประมาณเกือบสามร้อยคนนะครับแล้วก็ที่เมืองลาฮอร์นะครับซึ่งอยู่ทางทางใต้นะติดกับชายแดนอินเดียเนี่ยก็จะมี
ทางใต้
นักเรียนไทยออยู่ประมาณเกือบสองร้อยคนเลยนะครับก็ถือว่าเป็นจำนวนที่
อืม สูง
ใช้ได้เลยนะครับปริมาณเยอะครับผม
สูงขึ้น อืมแล้วแบบมีสถานศึกษาหรือโรงเรียนไหนที่ได้ได้รับความสนใจเป็นพิเศษจากนักศึกษาไทยบ้างไหมคะ
ครับอย่างอ่า ตอนที่พี่อยู่เนี่ยมันจะมีมหาวิทยาลัยชื่อมหาวิทยาลัยนานาชาติอิสลามณกรุงอิสลามบัดนะครับ International Islamic University Islamabad นะครับ
อือฮึ อืม
ซึ่งมหาวิทยาลัยเนี่ยฮะก็เป็นมหาวิทยาลัยที่อ่าอยู่กลางเมืองกรุงอิสลามบัดเลยนะครับอ่าประมาณสิบกิโลเมตรจากสถานทูตอ่าจากภาพที่เห็นเนี่ยครับแล้วก็นักศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยก็มักอ่าไปเรียนปริญญาตรีหลักสูตรสี่ปีอะนะครับ
อือฮึ อืม
อ่าแต่ว่า โดยมากเนี่ยน้องๆเนี่ย อ่าก็ต้องเรียนภาษาอังกฤษก่อนหรือว่าภาษาอาหรับซึ่งอาจจะใช้เวลาหนึ่งปีในการเตรียมภาษาแต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเข้าเรียนหลักสูตรปกติสี่ปีนะครับโดยคณะที่น้องๆนิยมเรียนเนี่ยก็จะมีหลากหลายเลยนะครับก็เป็นคณะอ่าศึกษาศาสตร์นะครับสาขาอ่าสาขาอิสลามศึกษานะครับแล้วก็มีคณะอักษรศาสตร์ภาษาอาหรับมีการแปลแล้วก็การล่ามคณะสังคมศาสตร์
อืม อืม
รวมไปถึงเศรษฐศาสตร์หรือว่าคณะรัฐศาสตร์นะครับที่มีน้องๆเนี่ยไปเรียนนะน้องหยก
ฟังฟังดูแล้วมันมันหลากหลายสาขาซึ่งแบบ
อืม
มันสามารถที่ครอบคลุมนอกเหนือจากอ่านักศึกษาไทยที่ไม่ใช่มุสลิมนี่น่าน่าจะไปสนใจน่าจะเรียนใช่ไหมคะหรือพี่ยายา
ไปไปเรียนได้ครับก็มีมีนักศึกษาไม่ใช่นักศึกษาไทยอย่างเดียวนะครับที่ไปเรียนก็มีนักศึกษาจากทั้งอ่าจีนมาเรียนเยอะปริมาณเยอะสมควรแล้วก็อ่าอินโดนีเซียก็ไปเยอะนะครับแล้วก็มีจากประเทศตะวันออกกลางหรือว่าในภูมิภาคแอฟริกาเนี่ยเขาก็นิยมไปเรียนที่นี่เพราะว่าอ่า
อืม อืม
มันมีหลายเหตุผลเลยนะครับที่ที่ที่ทำไมคนถึงเลือกไปเรียนที่ปากีสถานนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือมหาวิทยาลัย อ่านานาชาติกรุงอิสลามบัดเนี่ยได้รับการรับรองจากกพของไทยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนที่เรียนเนี่ยเขาสามารถที่จะเทียบวุฒิได้
อ๋อ อ๋อกลับมางั้นก็แบบสบายไม่ไม่ไม่ยุ่งยากมากในการเทียบวุฒิเท่าไหร่อืม
ใช่ใช่ครับ
แล้วนอกจากมหาลัยนานาชาติกรุงอิสระมีที่ไหนบ้างที่ได้รับการนิยมอีกค่ะ
ครับจริงๆก็มีอีกที่หนึ่งอะนะครับแต่ว่าก็จะเป็นโรงเรียนสอนศาสนานะครับก็จะเน้นไปในด้านของการเรียนศาสนาอิสลามเป็นหลักอะนะครับก็มีทั้งที่เมืองละฮอร์แล้วก็ที่เมืองการาจีอะนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงเรียนประจำนะครับน้องๆก็จะอ่าพักอาศัยกินอยู่ที่นั่นแล้วก็เรียนอ่าที่นั่นเลยอะนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็ น้องๆก็จะเรียนส่วนใหญ่ก็จะเรียนวิชาศาสนาอิสลามนะครับกฎหมายอิสลามเรียนประวัติศาสตร์ของศาสนาอิสลามรวมไปถึงไวยากรณ์ภาษาอาหรับนะครับ
อืม
ก็ก็เป็นอีกสองที่นะครับที่ที่เอ่อเมืองการาจีแล้วก็ที่เมืองละฮอร์ที่มีเด็กไปเรียน
ที่ละฮอ อ่ะภาษาที่ใช้ใช้เรียนหรือสื่อสารประจำวันนี้ก็มีภาษาอังกฤษถูกไหมคะภาษา
อืม
อาหรับแล้วก็เหมือนได้ยินว่ามีภาษา อูดู
อูร ภาษาอูรดูนะครับ
ภาษาอูดูคือภาษาอะไรคะ
จริงๆภาษาอูรดูเนี่ยก็คืออ่าคือมันมีรากศัพท์มาจากภาษาเปอร์เปอร์เซียนะครับปะอ่าแต่ว่าแล้วตัวอักษรการสะกดเนี่ยจะคล้ายๆกับภาษาอาหรับ
อืม อืม
นะครับก็คือเป็นภาษาที่ จะบอกว่าจริงๆมันคล้ายๆกับฮินดีแต่ว่าฮินดีเนี่ยเขาจะมีตัวสะกดเป็นตัวสะกดของฮินดีใช่ไหมครับแต่ว่าภาษาอูดูเนี่ยจะใช้ตัวสะกดแบบภาษาอาหรับแต่ว่าการพูดหรืออะไรเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับอย่างพี่ยกตัวอย่างคำว่า
อืม อ่ะ
สบายดีไหมก็อาจจะพูดว่าเกียฮันเฮ
อ่ะ เกียร์อะ
เกียฮันเฮซึ่งไอเนี้ยภาษาฮินดีก็จะใช้แบบนี้เหมือนกันหรือว่าภาษาอูดูก็จะใช้แบบนี้เหมือนกันก็เป็นภาษาที่
เกียร์อะไร อ๋อ
ที่ ที่อ่า ในปากีสถานเนี่ยเขาใช้กันนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจคือคนในปากีสถานเนี่ย
อืม
สามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ในตลาดในทั่วๆไปเนี่ยเราสามารถสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้เลยซึ่ง ยิ่งถ้าในเมืองใหญ่ๆเนี่ย น้องหยกเขาสามารถที่จะสื่อสารได้เลย
อืมเพราะฉะนั้นนอกจากไปเรียนหรือไปค้าขายแล้วการไปท่องเที่ยวนี่คือสบายมากเพราะว่าทุกทุกคนสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้
ใช่ครับน้องหยกก็ปากีสถานก็ช่วงหลังๆมาเราก็จะเห็นว่าเออได้รับความนิยมมากขึ้นจากนักท่องเที่ยวไทยอะนะครับก็ไป
อืม อืม
ไปเที่ยวทางตอนเหนือนะครับเพราะว่าเขามีภูมิทัศน์ที่สวยงามนะครับแล้วก็
อืม
อ่าบางพื้นที่เนี่ยถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวเนี่ยหิมะตก
อืม
นะครับก็ได้บรรยากาศเหมือนไปยุโรปเลยครับน้องหยก
เอางั้นเก็บตังค์ใกล้ๆไปไปปากีดีกว่า
อยู่ไกลๆไปปากีครับผมครับแล้วก็อืม
<laughs> save เงิน ได้ค่ะ อ่าแล้วแล้วถ้าหยกเนี่ยเป็นนักศึกษาหยกจะต้องตั้งคำถามว่าทำไมหยกถึงต้องเรียกปากีสถานแบบทำไมหยกต้องปากีสถานถึงทำทำไมถึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่แบบนักศึกษาควรที่จะไปเรียน
ครับโอ้คำถามน่าสนใจเลยครับน้องหยกคือ พี่ คิดว่าปากีสถานเนี่ยหลักสูตรการศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยใช้เป็นภาษาอังกฤษ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ใช้ภาษาอังกฤษแน่นอนเวลาเราไปเรียนแล้วก็หลักสูตรหรือหนังสือเนี่ยเขาก็จะใช้อ่าเป็นของ
อืมอืม
ตะวันตกอยู่แล้วนะครับก็เป็นหนังสือภาษาอังกฤษที่ที่ใช้ทั่วไปตามมหาวิทยาลัย
อืม
ในฝั่งตะวันตกนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนคือหลักสูตรภาษาอังกฤษนี้คือเป็นอะไรที่ ที่พี่คิดว่า
เป็นพื้นฐาน
เป็นพื้นฐานเลยแล้วก็อีกอันหนึ่งคือที่พี่ว่าน่าสนใจก็คือว่าค่าครองชีพในปากีสถานเนี่ยไม่แพง
อืม
คือเผลอๆเนี่ยอาจจะถูกกว่าอยู่เมืองไทยอีกด้วยซ้ำถ้าการเราเราไปอยู่ใช่ไหมแต่ว่าในขณะเดียวกันเราใช้เงินปริมาณที่น้อยลงแต่ว่า
จริงเหรอคะ อืม
อ่าเราสามารถที่จะ มีสิ่งแวดล้อมเป็นภาษาอังกฤษได้เราสามารถที่จะฝึกภาษาอังกฤษได้ง่ายได้มากกว่าแล้วก็
อืม
อีกจุดหนึ่งที่พี่คิดว่าคนสนใจไปเรียน เอ่อปากีสถานเพราะว่าจริงๆมันก็ใกล้ไทยด้วย
อืมอืมใช่
มันก็ไม่ได้ไกลมากแล้วก็ การบินไทยเนี่ยบินไปสามเมืองเลยนะครับมีไปที่กรุงเทพกรุงอิสลามบัดกรุงเทพเมืองลาฮอร์แล้วก็กรุงเทพ
สั่ง กระกระจี
อ่าการาจีซึ่งมีบินตรงเกือบอ่าทุกวันเลยนะครับหมายถึงว่าอ่าในในสัปดาห์เนี่ยเราสามารถน้องๆสามารถที่จะเดินทางไปมา
อืม
ได้ง่ายเลยครับ
ถ้าน้องคนไหนมีกำลังทรัพย์กลับกลับบ้านบ่อยหน่อยคิดถึงคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้หรือให้คุณพ่อคุณแม่มาหาได้จะได้เที่ยวด้วยนี่
กลับบ้านบ่อยอา ใช่ใช่ครับ
ก็สะดวกนะคะ แล้วก็ถ้าเรื่องอาหารไทยความเป็นอยู่ในใน ในปากีสถานนี่มีความลำบากนะหาหาทานได้ไหมคะหรือไง
อืม คืออ่า ถ้าอาหารไทยเนี่ยก็คง เอ่อก็อาจจะต้องไปตามร้านอาหารนะนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจคือ
อืม
เอ่อปากีสถานเนี่ย พวกผักพวกผลไม้ต่างๆเนี่ยจะคล้ายๆกับไทยเลยนะครับก็
อืม
จะมี อย่างที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคือใบกะเพราอย่างเงี้ยคือทีแรกคิดว่าเอ้ยมัน <tsk> หรือมะเขืออย่างเงี้ยมะเขือมะเขือมะเขือที่เรากินกับน้ำพริกอย่างเงี้ยเราก็เออที่นั่นก็มันก็เขาก็มี
อ่ะ อ่ะ เขาก็มี
เพราะฉะนั้นคือพูดถึงวัตถุดิบในการประกอบอาหารเนี่ยเราแทบจะแทบจะหาได้เกือบทั้งหมดโดยเฉพาะเอ่อพวกผักผลไม้ต่างๆอะนะครับก็
อืม
คิดว่าหาไม่ยากแต่ว่าถ้าเป็นวัตถุดิบที่มันเจาะจงมากๆอะนะครับอาจจะต้องไปซื้อตามร้านที่เขานำเข้าสินค้ามาซึ่งก็ก็มีทั่วเลยอืม
เข้าใจโอเค เดี๋ยวว่าเนี่ยถ้าเกิดน้องไปเรียนศึกษาต่อไม่ว่าจะเป็นนอกจากปากีอาจจะได้ skill กับการดูแลช่วยเหลือตัวเองการมีปฏิปฏิสัมพันธ์ภายนอกแล้วหลังจากเรียนจบแล้วเนี่ยน้องๆสามารถกลับมาประกอบอาชีพอะไรบ้างในไทยอะค่ะพี่
อืม ตัวเอง อืม อืมคือพี่เห็นว่าน้องๆเนี่ยมีศักยภาพมากเลยนะครับเพราะว่าการที่เขาไปเรียนที่อ่าต่างประเทศอะนะครับอ่าโดยเฉพาะปากีสถานเนี่ย
อืมอืม
น้องๆเนี่ยเขากลับมาเนี่ยเขาได้ภาษาอังกฤษ
อืม
แน่นอนเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาสามารถที่จะ อ่านำไปใช้สื่อสารเข้าใจอ่า คอ conversation ต่างๆได้แน่นอนอะนะครับแล้วก็บางคนได้ภาษาอูรดูอีก
อืมฮึ อ่า
ซึ่งซึ่งภาษาอูรดูเนี่ย คนพูดเยอะนะน้องหยกเพราะว่ามันคือถ้าพี่จำไม่ผิดคือภาษาที่สองที่สามที่มีคนพูดทั่วโลกเลยนะ
อืม โอ้โห
มันคือจริงๆมันก็คือภาษาคล้ายๆกับฮินดีที่เราคือคนพูดอูรดูได้ก็จะเข้าใจฮินดีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอ่ะประชากรอินเดียตอนนี้พันหกร้อยกว่าล้านคนเนี่ยมันคือ
อ่า เหมือนเปิดโลกมาก
อ่าแล้วปากีสถานมีประชากรอันดับหกของโลกสองร้อยกว่าล้านคนเพราะฉะนั้นการรู้ภาษาฮินดีเนี่ยมันอ่าการรู้ภาษาอูรดูนะครับ มันหมายถึงว่ามันเปิดกว้าง
เปิดใช
ให้เราที่จะได้นะฮะเพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยแน่นอนคือเขามีทักษะด้านภาษา
่ อืม
ที่เขามีทั้งอังกฤษใช่ไหมครับภาษาอูดูบางคนได้ภาษาอาหรับอีก
อูดู อืม
ใช่ไหมฮะซึ่งเป็นภาษา ยู เอ็น อีกใช่ไหมฮะเขาสามารถที่จะนำ
ใช่ใช่
อ่าภาษาไทยอ่ะสี่ภาษาแล้ว
สิบสัตว์
น้องบางคนได้ภาษามาลายูอีก
อุ้ยเก่งมาก
เพราะเขาเขามาจากพื้นที่ทางใต้ใช่ไหมฮะห้าภาษาน้องหยกคิดดูเพราะฉะนั้นอาชีพเขาเนี่ยค่อนข้างจะเปิดกว้างมากนะครับก็หลายๆคนก็กลับมาก็ทำงานเป็นล่ามนะครับอยู่ตามโรงพยาบาลโรงแรมก็มีนะครับหรือว่าธุรกิจภาคบริการต่างๆบางคนก็เอ่อกลับมาเป็นครูนะฮะเพราะว่าเขาอาจจะมีความสนใจอยากจะสอนเด็กอยากจะถ่ายทอดความรู้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมหรือว่าบางคนเนี่ยก็เลือกที่จะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นเพราะว่าน้องๆส่วนใหญ่
อ่าทางใต้ อืม อืม
อ่าเขาไม่เรียนปริญญาตรีใช่ไหมครับก็อาจจะ ต้องการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น
อืม
ครับน้องหยก
แล้วเหมือนเราทราบว่านักศึกษาไทยในปากีสถานเนี่ยมีเยอะมากบทบาทของสถานทูตหรือสถานกงสุลเนี่ยอ่าสามารถ include น้องๆอย่างนี้เข้ามาร่วมกิจกรรมหรือเรามีกิจกรรมอะไรให้น้องๆสามารถเข้าร่วมได้บ้างคะ
อืมครับจริงๆก็สถานทูตเราอะนะครับทั้งที่กรุงอิสลามบัดแล้วก็สถานกงสุลใหญ่ที่ที่เมืองการาจีอะนะครับเราค่อนข้างใกล้ชิดกับนักศึกษามากๆเลยนะครับเราดูแลน้องๆเหมือนเป็นครอบครัวของเราเลยอะนะครับน้องๆมีเรื่องทุกข์ใจหรือว่ามีเรื่องไม่สบายใจขอความช่วยเหลืออะไรเนี่ย
อืมอืม
อ่าพี่ๆที่สถานทูตก็จะ welcome แล้วก็อ่าช่วยเหลือหาทาง
เหมือนเป็นญาติเหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่
เหมือนอ่าเหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่เราเป็นที่พึ่งเพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าน้องๆเนี่ยอยู่ไกลห่างจากบ้านใช่ไหมครับการที่อย่างน้อยมีพี่ๆที่เป็นกงสุลหรือว่าเป็นสถานทูตเป็นที่
ใช่ใช่อืม
อ่าเป็นที่พึ่งอะนะครับในยามโดยเฉพาะยามที่เขาตกยากลำบากนะครับ
อืม อืม
ก็ ก็เป็นหนึ่งในภารกิจที่ทั้งสถานทูตเราแล้วก็สถานกงสุลใหญ่เนี่ยให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับพี่ยกตัวอย่างอย่างเช่นตอนทุกๆปีนะครับด้วยความที่ปากีสถานเนี่ยเป็นประเทศ
อืม อืม
มุสลิมใช่ไหมครับก็จะมีช่วงวันตรุษอิสลามนะครับหรือว่าวันอีดของอิสลามนะครับ
ค่ะ อืม
เราก็มักจะจัด กิจกรรม รวมตัวกันนะครับเราก็จะเชิญน้องๆมาที่สถานทูตแล้วก็เรามีเลี้ยงมีการกล่าวปาฐกถามีการพูดคุยกันแล้วก็ จัดกิจกรรมสังสรรค์นะครับเพราะว่าโดยปกติวันพิธีสำคัญทางศาสนาอิสลามเนี่ย
อืม
ปกติน้องๆเขาต้องกลับบ้านนะครับอย่างพี่เองเนี่ยพี่ก็เป็นมุสลิมใช่ไหมครับเวลาพี่มีช่วงพิธีอย่างเงี้ยพี่ก็จะกลับไปหาครอบครัวนะครับมี
ค่ะ อืม
ไปเจอพบปะประจำปีนะครับ สถานทูตเองก็ทำหน้าที่ตรงนี้นะครับน้องหยก
อ๋อ
เราก็ เหมือน
เหมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัวของเขา
อ่าเหมือนพี่เป็นน้องให้น้องๆเขาได้
ได้
อ่ามาเจอกันนะครับ
มีได้มีส่วนร่วมกับกับสถานทูตด้วยให้ให้
ใช่
close up กันมากยิ่งขึ้นอืม
ใช่ครับน้องหยก
นอกจากนี้เนี่ยแบบอ่าเขาเรียกว่ามีกิจกรรมอย่างอื่นไหมคะนอกจากอ่าการรวมตัวในช่วงวันอีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีมีมีเยอะเลยครับจริงๆกิจกรรมที่สถานทูตเราพยายามที่จะ
อืม
อ่า ริเริ่มขึ้นมานะครับอีกหนึ่งกิจกรรมที่ตอนนั้นพี่เองก็มีโอกาส
อือฮึ
เอ่อทำอันนี้นะครับก็คือการจัดกีฬาสัมพันธ์นะครับเราก็
อืม
เราก็พาน้องๆเนี่ยครับ ไปเหย้าไปเยือนต่างเมืองอะนะครับเราพาน้องๆจากอิสลามบัดไปที่เมืองการาจีนะครับแล้วก็
อืม อืม
น้องๆเนี่ยเขาก็จะได้เจอกับ
เจอกับ
เจอกับทีมที่การาจีที่เป็นนักศึกษาต่างสถาบันนะครับเรา
อืม อ๋อแล้วเขาจะเหมือนจะได้มี contact ช่วยเหลือเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างนี้
อาเขาจะได้มี ใช่ครับเรียนแล้วนะครับเราก็เชิญครอบครัวคนไทยนะครับนักธุรกิจคนไทยที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยนะครับเพราะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนเป็นเหมือนเป็นการรวมตัวกันครั้งใหญ่ของคนไทยในปากีสถานซึ่งเราก็เอ่อทำโครงการนี้มาต่อเนื่องตลอดนะครับน้องหยกก็เป็นโครงการที่ดีแล้วก็สนุกนะครับแล้วก็รับรู้ได้เลยถึงความอบอุ่นน้องๆกับสถานทูตเนี่ยใกล้ชิดกันมากๆเลยครับน้องหยก
อืม อ่า ของคนไทย อืม อืม นานมาก อืมเหมือนเวลาเราไปต่างประเทศแล้วเจอคนไทยรู้สึกว่าโอ๊ยเราจะมีเพื่อนอะไรอย่างนี้
เออ เราก็อยากจะเออครับ
ได้แล้วแล้วถ้าสมมติว่า เราไม่ได้ไปเรียนนะคะอยากอยากจะแบบเหมือนอยากไปทำฝึกงานสถานทูตอย่างนี้เนี่ยคือมีน้องๆสามารถทำมีมีโอกาสไหมคะพี่
มมีครับน้องหยกก็ ละสถานทูตเองเนี่ยเราก็เคยหรือว่าสถานกงสุลใหญ่ที่การาจีเองเนี่ยเราก็เคย
อืม
หมายถึงว่าเรามีนโยบายนะครับที่จะรับนักศึกษาฝึกงานไปนะครับเราก็เคยมีนักศึกษาที่เขาเรียนอยู่ที่เมืองไทยนะครับหรือว่า
อืม อืม
บางคนเรียนต่างประเทศอะนะครับแต่ว่าเขาอยากเข้ามาฝึกงานเราก็ยินดีอะนะครับแต่ก็ก็ต้องดูช่วงดูจังหวะเอ่อช่วงเวลาที่เหมาะสมซึ่งน้องๆที่สนใจเนี่ยก็อาจจะติดต่อสถานทูตหรือสถานกงสุลใหญ่โดยตรงไปทางอีเมลได้แสดืงความสนใจหรือว่าถ้ามีประเด็นเฉพาะที่เราอยากจะ
อืม อ ม
ทำนะครับเกี่ยวกับประเทศนั้นอันนี้ก็ยิ่งดีเลยครับเพราะว่าก็จะได้มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมี
อืม มีมีส่วนร่วมมีจะได้ชัดเจนในการ
อ่ามีส่วนร่วมมีได้ชัดเจนในการ
มีเป้าหมายในการฝึกงานที่ชัดเจนอย่างนี้ก็ก็จะยิ่งดีเพราะสถานทูตจะได้เหมือนมอบหมายงานให้ถูกกับสิ่งที่น้องต้องการจะฝึกใช่ไหมคะพี่โอ้ดีมากแล้วเกี่ยวกับในเรื่องช่วงแบบวันชาติไทยอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าโครงการต่างๆเนี่ยน้องๆแบบมีส่วนร่วมยังไงบ้างคะพี่
ใช่ใช่ครับผม อืม มีครับน้องหยกเราก็ ทุกๆปีอะนะฮะเราก็จะมีงานจัดกิจกรรมงานวันชาติงานพิธีการหรือว่างานการกุศลที่เราต้องอ่าใช้อาสาสมัครนะครับเราก็
อืม อืม
ก็ขอเชิญน้องๆอะนะครับที่เขามีเวลาไม่ได้ติดสอบหรือไม่ได้มีภารกิจอะไรนะครับเข้ามาช่วยงานนะครับรวมถึง เอ่อนอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีโครงการอ่าที่เราพยายามคิดริเริ่มขึ้นมาใหม่นะครับเราก็พยายามสอนให้น้องๆเขียนแผนธุรกิจ
อืม
เชิงสร้างสรรค์นะครับซึ่งจริงๆโครงการเนี่ยพี่พี่พี่เป็นคนริเริ่มไว้ซึ่งซึ่งพี่เห็นตอนนั้นพี่เห็นว่าการคือเทรนด์ของการทำธุรกิจเนี่ยค่อนข้างมาแรงนะครับว่า
อืม โอ้โห อ่ะ
สองสาม ปีที่ผ่านมาก็เลยเห็นว่าการจัดโครงการเนี้ยเป็น เป็น เป็นการเหมือนปลุกพลังน้องว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างหลังจากกลับไปนะไม่ใช่ว่าอาชีพเรามีแค่นี้เราสามารถที่จะเปิดกว้าง
มันเป็น ใช่ อืม อย่างที่บอกว่าน้องเขาได้หลายภาษาเหมือนเปิดโลกให้น้องอีกทางหนึ่งแล้วก็เป็นการปูพื้นฐานความคิดให้น้องด้วยว่าอ่าลองลองเขียนแผนธุรกิจเริ่มเริ่มขึ้นมาดูเผื่อน้องจะได้สนใจอีกด้านหนึ่งอย่างนี้ถูกไหมคะอืม
อืม ใช่ครับก็ก็ถือว่าโครงการค่อนข้างประสบความสำเร็จนะน้องหยกก็มีน้องๆหลายๆคนเนี่ยเขากลับไปเขาก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับเขาก็เข้าใจ
อืม อืม
e-model business canvas นะครับที่เป็นอ่าเหมือนการที่เราวางแผนว่าจะทำธุรกิจต้องมีอะไรบ้างดูป
อืม อืม
ัจจัยภายในภายนอกคู่แข่ง อ่า factor ต่างๆนะครับน้องๆเขาก็เห็นมีโอกาสที่จะวิเคราะห์ได้เชิงลึกมากขึ้นนะครับ
อืม
ก็เป็นโครงการที่ที่สถานทูตที่อิสลามบัดจัดทำนะครับส่วนที่ ที่การาจีก็จะมีโครงการคล้ายๆกันนะครับมีการจัดฝึกอบรมในประเด็นหัวข้อต่างๆนะครับ รวมถึง อย่างล่าสุดนะครับน้องหยกที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับที่กรุงอิสลามบัดก็คือ
อืม
เราสถานทูตเองเนี่ยก็พยายามจะจัดโครงการสร้างเครือข่ายระหว่างนักธุรกิจไทยกับนักธุรกิจของปากีสถานนะครับโดยจะเน้นบทบาทของ
อืม
โดยจะเน้นบทบาทของสตรีนะครับก็จะก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับเราพยายามส่งเสริมให้ผู้หญิงมีบทบาทมากขึ้นในการทำธุรกิจนะครับอันนี้ก็ก็ต้องขอชื่นชม
อืม ยุคนี้ยุคยุคใหม่
ยุคใหม่
ไม่จำกัดเพศ
ไม่จำกัดเลยครับผม
<laughs> อันนี้คือได้ยินแบบพี่ยายาริเริ่มโครงการต่างๆในปากีสถานเยอะมาก พี่ยายาเล่าถึงความประทับใจตอนที่ไปประจำการที่ปากีสถานหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ได้เลยครับอันนี้ก็ เอ่ออย่างก่อนอื่นเลยพี่ก็ประทับใจในเรื่องของความมีน้ำใจของคนเอ่อคนปากีสถานนะครับก็มีจิตใจที่โอบอ้อมอารีแล้วก็ช่วยเหลือนะครับเวลาเราหลงทางหรืออะไรเงี้ยเขาก็ยินดีแล้วก็ให้ความช่วยเหลือเรามากนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ที่พี่ชอบส่วนตัวก็คือเรื่องของภูมิทัศน์ที่สวยงามของประเทศนี้นะครับอากาศดีนะครับอย่างช่วงนี้นะฮะน้องหยกช่วงกุมภาเนี่ยอากาศก็ถ้ากรุงอิสลามบัด
อืม อือฮึ อ่าฮะ
กลางวันก็น่าจะประมาณสิบองศากลางคืนก็จะ
กลางวันสิบองศาเองค่ะ
สองเออสิบ สิบห้าอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่ากลางคืนก็จะสอง
<laughs> อากาศดีมาก
สามองศาหรือบางวันก็ลบ
อ๋อ อืม
ก็ติดลบก็ถือว่าโหอากาศดี
ดีเลย
มากๆเลยครับผม
อืมแล้วมีภูมิทัศน์นี่เขาแตกต่างจากไทยมากไหมพี่
โอ้โฮแตกต่างเลยครับเพราะว่าภูมิทัศน์ของเขาเป็นภูเขา
อ่าฮะ
ภูเขาสูงอะนะครับก็
อืม
ธรรมชาติสวยงามเลยครับก็ถ้ามีโอกาสก็ก็อาจจะลอง
อืม
search ดูรูปแล้วก็ดูว่าแบบโอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่านี่คือปากีสถานนะครับมีที่ท่องเที่ยวเยอะมากมาย
อ่า สุดท้ายนี้อยากให้พี่ยายาอ่ามอบให้คำแนะนำแก่นักศึกษาไทยที่สนใจจะไปเรียนปากีดีกว่าค่ะ
ครับก็ปากีสถานก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับที่ที่น่าสนใจสำหรับน้องๆที่อ่าอยากจะไปใช้ชีวิตในต่างประเทศนะครับโดยที่ได้ใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็หรือว่าอยากใช้ภาษาอูรดูด้วย
อืม อืม อืม
หรือบางคนอยากได้ภาษาอาหรับด้วยในราคาที่ไม่ได้แพงมากนักนะครับก็เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจแต่ว่าที่อยากแนะนำก็คือว่าน้องๆอาจจะ
อืม
หันหรือว่าไปศึกษาหลักสูตรอื่นๆที่ที่ยังไม่ค่อยมีน้องคนไทยเรียนโดยเฉพาะด้านของ STEM อะนะครับหรือว่าอ่า
อืม
Science Technology อ่า Environment and Mathematics นะครับหรือว่าเป็นด้านของนิวเคลียร์เพื่อสันตินะครับซึ่งเป็น
อืม
สาขาที่ปากีสถานเขามีความแข็งแกร่งมีจุดเด่นด้านนี้มากแต่ว่ายังไม่ค่อยมีคนไทยไปเรียนพี่ว่าก็เป็นสายที่น่าสนใจนะครับ
อืม ก็นี้ก็กลับมาเป็น expert ในไทยเลย จะได้เป็นอีกรอบหนึ่งนะคะอืม
ใช่ครับ ครับ
สุดท้ายนี้เนี่ยก็ฝากน้องๆเตรียมเอกสารการสมัครให้เรียบร้อยแล้วก็แพ็คกระเป๋าไปกาปากีกันอ่า
<laughs> ปากีสถาน ครับ
สำหรับวันนี้นะคะ รายการทรายจรดฟ้าซะฮาราสู่หิมาลัยดิฉันประพรวงษ์ปัญญาและ
พี่ยายาวงกัญญานะครับผม
ลาขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะเราพบกันใหม่กับรายการทรายจรดฟ้าซะฮาราสู่หิมาลัยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ